สวัสดีครับเพื่อนๆทุลักทุเลทัวร์มาอีกแล้วครับท่านทีมงานก็ชุดเดิมนะครับจากชุดที่ไปโอซาก้านะครับทริปนี้เราต้องการไปประมาณ 5 คืนนะครับกับวันเดินทางอีก 2 วัน เริ่มต้นด้วยการกินตั้งแต่ในสนามบินเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็บอกแล้วว่าทริปพวกเราเป็นทริปแห่งการกินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเริ่มต้นสนามบินเราก็กินดะเลยนะครับทริปนี้บอกเลยว่าทุลักทุเลจริงๆครับเพราะว่าเริ่มบินก็มีปัญหาแล้วนะครับ เครื่อง delay บินไปแล้วก็30 นาทีบินกลับมาที่สุวรรณภูมินะครับ แต่พอได้เริ่มบินอีกครั้งหนึ่งเห็นสนามบินเห็นหิมะแล้วบอกเลยว่าหายเหนื่อยนะครับ ก็ไปถึงญี่ปุ่นโดยสวัสดิภาพนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับ ว่าเราจะเข้าเมืองยังไงนะครับ
Wow.
นี่เรามาซื้อตั๋วตรงนี้นะทุกคน
ไป
ไปเราไปซื้อตั๋ว4 คนนะครับ 1,150นี่ไงหมวย
ไม่มีเลือกภาษาเลยเหรอ
นี่ไง 1,150
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค
นี่ไง
นี่ไง ใช่ใช่
นี่ไงกดตรง1,150
นี่หนูกดแล้ว
นี่ข้างล่างกดข้างล่าง
นี่ซัปโปโร1150นี่ไง โอเค adult 4 adult 4,600 เยน
รีเซ็ต
Where is insert money นี่
ข้างล่างเงินข้างล่างป่ะนี่เงิน
นี่ ทำไมขีดค่า อ๋อ ไม่รับเหรียญ
ยึบไปแล้ว
โอเค อืม โอเค
ทอนนะครับไม่ใช่ไม่ทอน
จ้ะเรียบร้อย
เรียบร้อย
โอ้ ticket นี่ receipt
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้วเราได้ตั๋วแล้วเราจะเข้าเมือง
นี่ไง
ตั๋ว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 เราจะบอกว่า1,150 เยนนะครับที่จะเข้าเมืองก็ใช้เวลาประมาณชั่วโมงนิดๆเข้าเลย
ซื้อตั๋วกับพี่ทำไม
ไม่ได้ไอ้บัตรมันเป็นของ JR อย่างเดียวและการเข้าเมืองของเราในคราวนี้นะครับเราก็จะใช้วิธีโดยสารจากรถด่วนพิเศษนะครับเข้าเมืองก็ใช้เวลาประมาณ 40 ถึง 1 ชั่วโมงนะครับแต่ว่ารถที่เรานั่งเนี่ยจะแวะแค่4 สถานีนะครับตอนนี้เรานั่งรถไฟ JR เข้าเมืองทุกคนดูบรรยากาศรอบข้างเลยว้าวมีความย้อนแสงนิดนึงแต่บอกเลยว่าหิมะบาน นี่ตื่นตาตื่นใจ ตื่นตาตื่นใจ อะไรนะ
มันละลาย
โอ้อีกนาน บรรยากาศวันนี้1 องศา เดี๋ยวเราเจอกันในเมืองเลยเนาะ เราก็เดินหาโรงแรมนะจากสถานีรถไฟซัปโปโรนะแล้วเราก็เดินตรงมาเรื่อยๆถามว่าหิมะมีไหมมันมีอยู่นะครับแต่ว่า ถ้าเป็นในเมืองอย่างเงี้ยก็จะ น้อยนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็เจอโรงแรมเราแล้วอยู่ข้างหน้านะ ตอนนี้ก็จะเป็นหิมะที่เขา กวาดกันแล้วนะว่า เมื่อวานเพิ่งตกไปนะครับ ก็ ดูแล้วก็สนุกนะตอนนี้เย็นๆมากนะครับอากาศประมาณ1 องศา แต่ถามว่าผมเย็นไหมผมยังพอได้อยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะไม่เสี่ยงกลัวจะเป็นหวัดนะ ตอนนี้เราก็ นี่ครับ ที่ผมจองมานะมันจะมีเซเว่นเนี่ยอยู่ตรงข้ามเลย กะว่าจะมาเมาแล้วก็ซื้อเบียร์แถวเนี้ยกินนั่งโรงแรมนะตอนคืนเวลาไปเที่ยวกลับมาเนี่ย อันนี้วันนี้ผมใช้บริการ โรงแรมนี่นะ เขาชื่ออะไรไม่รู้อะผมอ่านเป็นฮกเกะนะฮกเกะอะไรสักอย่างนะครับ เจอแล้ว เนาะ เนี่ย กวนอะไรนะ ทุลักทุเลทีมของเราเจอโรงแรมเรียบร้อยแล้วนะครับไม่หลงแล้ว นี่นะครับโรงแรมโฮเกะนะครับ เดี๋ยวเราเช็คอินก่อนนะเพราะวันนี้เรามาสายละเดี๋ยว ขึ้นไปรีวิวห้องให้ดูนะ นี่นะผู้ชมเราได้ห้องประมาณนี้นะ ถือว่าโอเคอยู่นะครับห้องก็ใหญ่พออยู่เนาะใหญ่ขึ้น มีเตียงมีโต๊ะให้มีอะไรให้นะครับ มีทีวีมีตู้เย็นนะ นี่แล้วก็ วิวก็โอเคเลยแหละบอกเลยว่า วิวถนนใหญ่เลยนะวิวหลักล้าน นะครับก็ถือว่าใหญ่อยู่นะ ในราคา1,000 กว่าบาท สำหรับเรานะ เดี๋ยว เปลี่ยนเสื้อผ้าแป๊บนึงนะครับเอาร้อนเลยเราจะไปหาอะไรกินข้างนอกเลยนะ เดี๋ยวเราดูห้องน้ำด้วย รีวิวมาดูรีวิวห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำญี่ปุ่นผมก็ประสบปัญหาหลายรอบ กับ ส้วมของเขาอ่ะเขาบอกกันมาไม่น่าเชื่อต้องเอากระเป๋าเดินทางไว้ในห้องน้ำมันเป็นจริงหรือนี่ อ๋อไม่ใช่ครับมันแคบ เดี๋ยวจะให้ดู นี่ห้องส้วมก็ตามสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะประมาณนี้เลย เคยสงสัยไหมว่ามันเอาเซ็นเซอร์จากไหนว่าเล็งรูตูดเราเนี่ย นี่อันนี้ก็มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะโอเค ถือว่าโดยรวมโอเคนะครับ accessory ของเครื่องใช้ก็ได้อยู่ เนาะโอเคครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเราจะออกไปหาอะไรกินแล้ว ตอนนี้อากาศประมาณ1นะครับเดี๋ยวประมาณตอนเย็นน่าจะลบ โอเคครับ เราจะไปตลาด ทา กุนิโจ
เป็นอุโมงค์ที่เดินมาจากสถานีซัปโปโร
เดี๋ยวเราก็ประมาณว่า ไปอาบน้ำมาแล้วนะ มานี่พิธีกรคู่ผมเนี่ยพิธีกรคู่ขวัญ
หนาวมากเลย
เรา ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วนะ
ใช่
แล้วเราบอกเลยว่า ตอนแรกนะเราคิดว่าเราอยู่เหมือนในตู้วอเซเว่นเราแล้ว
ใช่ใช่
แต่พอเข้าจริงๆนะ
หนักกว่า
บอกเลย
<laughs> ตอนนี้อุณหภูมิเท่าไหร่นะพี่
-1
-1 องศา
แต่ว่ามันไม่มีหิมะนะเขาก็โกยหมดแล้วนะในเมืองนะแต่ว่าตอนแรกที่เรา
นั่นไงยังมีอยู่เขาโกยออก
มัน ก็มีแต่มันดำๆไงแต่ว่าตอนที่เรามองอ่ะเรามองว่าเฮ้ยมันแค่-1นะ
ใช่
ยังไงก็ตู้วอลในว่าในร้านเราแม่งหนักกว่าไง
ของเรามันไม่ลบนะของเรา6
แต่เนี่ย
องศา
พอแม่งลมมาเว้ยอยากบอกว่าตาเท่าสองคนนี่แม่งกินเบียร์ซัปโปโรเมื่อกี้แบบ ซัดอย่างเร็วอ่ะ
อือฮึ
แล้วเราจะไปตลาดอะไรนะทาคูนิโจ
เดี๋ยวพากันไปนั่งกินในร้านเพราะเบียร์นะเขาห้ามนะคะ
ตอนนี้ดูหน้าสองคนแบบเนียนมากเลยนะ ที่เนียนนี่ไม่ได้อะไรนะ เย็น
หนาว
<laughs> แล้วนี่แล้วดูสองคนนะสองคนข้างหน้านี่นี่เขาเดินนี่ ดูชุดเขาดูชุดเขา
ตอนแรกจะสวยนะสองคนนะ
ดูชุดเขาเหมือนแบบผู้ประสบภัยทางความหนาวอ่ะอะไรประมาณเนี้ย
ดูตอนนี้สิ
ตอนนี้เราให้เขาเป็นไกด์นะตอนนี้เราถ่ายทำอย่างเดียว ตอนนี้เราก็ไม่ให้เขาเป็นไกด์ไปก่อนแล้วเราถ่ายทำอย่างเดียวก็ ใช้เครื่องเขาเนาะตอนนี้ถ้าพูดถึงตอนนี้นะพัดนะเรามาในเมืองแบบ มันเย็นอยู่นะมันเย็นมากเลยนะ
เย็นมากนี่ในเมืองแล้วเนี่ยข้างนอก
ข้ามได้ข้ามที่ ไม่ข้ามล่ะ
ทำไมกับพี่ไป
ก็มันเขียวอยู่ไงไปเร็ววิ่ง วิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับเราคนไทยครับเราวิ่งครับ <laughs> คือตอนนี้เราจะบอกว่าเราออกมาเดินในเมืองนะเขาแบบ ผมมาเดินอยู่เนี่ย ก็ประมาณแบบ
วิ่งวิ่งวิ่งแล้วดีวิ่งแล้วดี
จากเมื่อกี้ ที่มาคือที่เรามาตอนที่เราหลงก็คือไอ้ตรงเนี้ยนะ
อืมใช่
ไอ้สถานีซัปโปโรนะแล้วเราก็ เดินไปที่โรงแรมนะ
ใช่ก้าวหนึ่งลง
บอกเลยครับตอนนี้เรากำลังจะเดินไปทาคุนิโจนะแต่เรามาเจอสวนอะไรนะโอโมริอะ
โอโดริปาร์
โอโมรินี่ไม่เชื่อดู
ว้าว
โน่นเห็นยัง โน่นยาวถึงโน่น เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ แล้วเราก็มาถึงตลาดทาคุนิโจแล้วนะครับ ก็วันนี้จะเป็นวันแรกที่ เราเปลี่ยนโปรแกรมนะครับ เพราะว่าเนื่องจาก เครื่องบินเรา delay มากนะครับ ก็ วันนี้ก็จะหาอะไรกิน ที่บริเวณตลาดนี้แล้วก็เดินดู อะไรไปก่อนเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วที่เรา หาข้อมูลมาเนี่ยตลาดทาคุนิโจเนี่ยค่อนข้างจะ ยาวนะครับ แล้วก็มีหลาย ซอยมากนะครับ มากกว่าที่ตลาดโอซาก้าที่เราไปเดินนะครับ แต่ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาข้างใน บรรยากาศก็ ไม่แน่นเท่าโอซาก้านะ คือคนก็พอหลวมๆหรืออาจจะเป็นเพราะว่าบรรยากาศมันหนาวมากนะครับ ซึ่งเรามารู้ตอนหลังว่าเขาเดินกันอยู่ชั้นใต้ดินนะ เยอะมากเลย อันนี้วันแรกที่เราไปก็เดินหาอะไรรับประทานก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะกลับโรงแรมก่อนเพราะว่าตอนเนี้ย